แปลงพฤติกรรม แบ่งปันความเข้าใจ จัดการน้ำวางแผนด้วยสองมือของเรา เพื่อเธอด้วยธรรม
ในปีพุทธศักราช 2518 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้เกษตรกรชุมชนบ้านศาลาดิน จังหวัดนครปฐมจำนวน 1,009 ไร่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำกิน โดยเกษตรกรได้รักษาที่ดินพระราชทานไว้ทำเกษตรจนถึงวันนี้ ที่ผ่านมาชุมชนแห่งนี้ประสบปัญหา 4 น้ำ น้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเสีย และน้ำกร่อย ซึ่งเป็นผลกระทบจากพื้นที่เมืองที่ขยายตัวสู่ชุมชน ในลำคลองเต็มไปด้วยผักตบชวาและของเสียที่ปล่อยออกจากบ้านเรือนชุมชน ต่อมาชุมชนได้เก็บข้อมูลและใช้แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม มาใช้วางแผนบริหารจัดการคลอง แหล่งน้ำเพื่อแก้น้ำเสียจากชุมชนที่อาศัยริมคลอง และได้น้อมนำแนวพระราชดำริ เรื่องธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ ใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย ดำเนินงานบริหารจัดการน้ำแบบพึ่งพาตนเอง สร้างความเป็นเจ้าของในการจัดการแหล่งน้ำ ชุมชนและท้องถิ่นร่วมกันฟื้นฟูคลองในพื้นที่ เชื่อมโครงข่ายน้ำ บริหารประตูน้ำ วางท่อลอดถนนทำให้น้ำเชื่อมต่อกัน และเกิดการไหลเวียนในพื้นที่ ร่วมกันติดตั้งถังดักไขมันประจำครัวเรือน และเครื่องเติมอากาศพลังแสงอาทิตย์ในคลอง เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เก็บผักตบชวาที่ไม่มีคุณค่านำมาเพิ่มมูลค่าด้วยการตากแห้ง ผสมเป็นดินพร้อมปลูก ขายเป็นรายได้ เข้ากองทุนรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน ชุมชนยังได้นำแนวคิดการทำเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ มาใช้บนที่ดินพระราชทาน โดยทำเกษตรผสมผสาน มีสระน้ำรอบแปลงนา สามารถใช้น้ำซ้ำมาทำนา และเวียนกลับมาเลี้ยงต่อสั่ง ลดเวลาและต้นทุนในการดำนาตกกล้า และแปรรูปผลผลิตเพื่อนำมาขาย สร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชน
แนวคิดในการบริหารจัดการน้ำของบ้านศาลาดินเรานะครับ ก็คือว่าเราใช้ระบบน้ำเชื่อมน้ำแล้วการใช้แนวคิดของพระราชาโดยการธรรมชาติแก้ไขธรรมชาติ และก็การเชื่อมโยงน้ำเอามาน้ำเนี่ยเชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะครับ การ ขุดไล่ระดับน้ำโดยเราใช้ คลองซอยต่างๆ ที่อยู่ในบ้านศาลาดินนะครับ ขุดไล่ระดับเป็นคลอง ลักษณะเป็นแก้มลิงนะครับเราก็มีการเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปี โดยการที่เวลาเราทำนาแล้ว เราก็ปล่อยน้ำลงสู่ลำคลองลงสู่แก้มลิงนะครับหลังจากที่เราหยุดทำนานะครับแล้วเราจะทำอีกรอบหนึ่งเราก็สามารถดูดน้ำในคลองที่เราทำเป็นแก้มลิงเนี่ยดูดกลับไปใช้ได้อีก โดยที่เราไม่ได้ใช้น้ำทีเดียว แล้วก็ทิ้งออกไปเลยนะครับ เราใช้น้ำกลับมาหมุนเวียนได้อีกนะครับ จนไปสู่ การทำนาที่ทำใน 1 ปีเนี่ยทำได้ หลายครั้งมากนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย3ครั้ง แล้วก็มีเกษตรกรบางคนเนี่ยทำได้ถึง 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ยังไปสู่การทำพืชผักสวนครัวนะครับ ตลอดจนได้รายได้นะครับ ทั้งรายได้รายวันรายเดือนรายปีนะครับ แล้วก็จากการทำเกษตรทั้งหมดเนี่ยเราก็มีรายได้ตลอดเวลา แล้วก็ยังนะไปสู่ที่การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ว่าเราใช้นาบัวเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวจากการที่มีน้ำทำนาบัว เราก็ยังใช้นาบัวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้อีกครับ ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่บริเวณไหนนะครับ เรามาร่วมกันบริหารจัดการน้ำแล้วมาช่วยกันบริหารคูคลองนะครับ แล้วก็มาช่วยกันรักษาคูคลองนะครับ พวกเราทุกคนนะครับบอกว่ารักในหลวง เราขอเชิญชวนนะครับมารักในหลวงด้วยการเทิดด้วยธรรมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเริ่มที่ใครนะครับ ขอให้ทุกคนมาเริ่มจากตัวเราเองนะครับ เริ่มจาก 1 คนนะครับ มันก็จะรวมเป็น 1 หมู่บ้านนะครับ จาก 1 หมู่บ้านมันก็จะ1เป็น 1 ตำบล จาก 1 ตำบลก็จะเป็น 1 อำเภอนะครับ ขอให้เรารักในหลวงเรามาเทิดด้วยธรรมนะครับ แล้ว น้ำของเราจะ คงอยู่คู่กับเราตลอดไปนะครับ
ณบ้านศาลาดิน ในวันนี้ น้ำเสียกลับเป็นน้ำใส มีน้ำกินน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ อยู่ดีกินดี บนวิถีแห่งการพึ่งตนเอง
เธอด้วย